ครับ
วันนี้
ครับ
ลุงชัยจะมา บอกสูตรวิธีมาร์กหน้าเนาะ
ครับ
ที่ทำแล้วเนี่ยของลุงชัยเนี่ยมันผลตอบรับเนี่ยออกมาดี พอหน้าลุงชัยอ่ะ ขาว กระจ่างไร้ริ้วรอย
ครับ
เนาะ ครับผม เดี๋ยวจะทดลองของอันแหมคนนึ่ง
ครับ
กำจัดริ้วรอยนะครับ แล้วก็เป๋นประเภทลอกสิวเสี้ยนเนาะ เอาก็นิ้วเดียวก็ปออะ ทาทั่วหน้าเลย ทาเบยๆ กับใส มันจะแห้งไป ทาเบยๆ มันจะแห้ง เสริมหล่อ เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้ เจ้าอั๋นเนาะ อันนี้เป๋นเจ้า ณ นครบ้านดงเนาะ เจ้าอั๋น
นะจ๊ะ
นี่บ่ต้องกั๋ว รับประกันว่าตึงแน่นอน ถ้าหน้าบ่ขาว อย่างลุงชัยนี่ ลุงชัยหื้อเตะก้น หื้อเตะก่อ
รับรองไอ้อั๋น
เนี่ย
หน้าคิงขาวแน่ เพราะอ้ายเกยทาแล้ว
เอาทาทั่วๆ อ่ะ นี่ไหนมันทั่วเนี่ย ใส่ในฮูฮูดังเลยก่ะ โคนเขินแฮะ ในฮูมันเนี่ย
เพราะ
ใส่ในฮูตวย แหย่เข้าไปตวย นี่ลายนี้ หาว่าเขาเคยนี่ก็ตั้งแต่ออกหมดนะ แล้วนอนดีๆ อ่ะ เอามา มาเถอะ หันมา เดี๋ยว หันหน้ามาดีๆ ไอ้ ทาเปลี่ยนกั๋น เสริมความหล่อ เนอะ เอา บรรเลง เอา ใส่ ต๋ามซอก ต๋ามหงีบ ครับผม เอาทาเวยๆ เลย ใจ๊ความเร็ว ครับผม เพราะว่านี่ถ้าแห้งมาปุ๊บนี่มันจะบ่ติด ครับผม เนี่ย มาร์กไปเถอะ คนเฮามันต้องเสริมหล่อกั๋นอะ มาเสริมหล่อไปได้ ครับผม เอียงมาหน่อย เอา เสริมหล่อ เอา มันก็เหมือนเฮาขัดหน้าไปในตั๋วเนี่ย เหมือนว่าเฮาขัดหน้าไปในตั๋ว เอา ครับผม เอาใส่ในนี่ตวยก่ะ มันร่องจมูกเนี่ย
อู้ ไปดิ้น เดี๋ยวน่าจะย่น
เอา มัน เดี๋ยวผมจะใส่ครีมมาได้ บ่ทาละ เพื่ออ่านทา อันนี้เปิ้นทาเปิ้นโอเคอยู่อะ นี่เป๋นช่างสีเก่าเหรอก้าแม่นก่อ
โป๊รถอะ
ฮะ
ฮะ ก็ก้อยทาไอ้คิง ไอ้คิง
ก็มันต้องอี้แก
อ๋อ มันต้องคึงไปตวย เหมือนขัดไปตวย คึงไปตวยนะ ครับผม เดี๋ยวหันมาทางเพชรหน่อยครับ ประมาณ 45 องศาครับผม หันมา ครับ เดี๋ยวเฮาก็จะมาร์กไว้อยู่ประมาณ 2 วันนะครับ ครีมตั๋วนี้นะครับ ประมาณ 2 วันนะครับ แล้วก็ลอกออก ลอกหน้านะครับ ทำหื้อหน้าตึงนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเฮาไปกิ๋นก๋วยเตี๋ยวด้วยกั๋น
ครับผม เดี๋ยวเฮาจะมีงานต่ออยู่นะครับ เป๋นงานรีวิวจิ๊นหมูของกาดนางเนิ้งนะครับ ก็อาจจะไปแบบสภาพเนี่ยครับ เพราะว่าเฮาต้องมาร์กไว้ครับ ใส่ ใส่ทั่วๆ ครับผม